อัวขอโทษนะนายแม่ ที่ผ่านมา อัวไม่เคยทำอะไรให้นายแม่สบายใจเลย มีแต่เอาเรื่องมาให้ เวรกรรมครั้งนี้ ไม่รู้ลูกจะชดใช้ได้ยังไงหมด
อาเจียน อัวไม่เคยโกรธ ไม่เคยเกลียดลือเลย
อัวรู้ ว่าในแม่รักอัว แต่แทนที่อัวจะทำตัวดีๆ อัวกลับเอาความรักของในแม่เป็นตัวประกัน ทำแต่เรื่องชั่วช้า ทำให้ในแม่ต้องทุกข์ใจตลอดเวลา เพราะว่าอัวรู้ ว่าถึงยังไงในแม่ก็จะให้อภัยอัว
อาเจียน ตอนที่ลืออยู่ที่เมืองจันทร์ ลือมีความสุขจริงๆหรือ
ว่ามีความสุขมากเลยแม่ ที่นั่น ไม่ต้องแข่งแย่งชิงดี ไม่ต้องคอยระแวดระวังว่าใครจะมาทำร้าย ชาวบ้านที่นั่นทุกคนต่างมีน้ำใจ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อัวมีความสุขกว่าตอนที่อยู่โรงทอด้วยซ้ำเลยแม่
เฮ้ย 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 อีท้อ อีแก่ท้อ กูไม่กลัวมึงหรอก เฮ้ย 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 ออกไป เฮ้ย แม่สบายช่วยด้วยออกไป
พ่อทศ
อย่าเข้ามา
พ่อทศลูก พ่อทศ พ่อทศพ่อทศกินยาสมุนไพรก่อนลูกกินยาสมุนไพรก่อนนะ ค่อยๆกินลูกค่อยๆกินให้หมดนะลูกนะ ยาสมุนไพรนี้ จะช่วยบรรเทาอาการให้กับพ่อทศนะลูก เอาให้หมดลูกเอาให้หมด เป็นยังไงบ้างลูก
ฉันไม่ยอมตายหรอกแม่สบาย ฉันต้องไปเอาซากจิ้นฉานมาขับพิษออกไปให้ได้ นางเสีย นางอาสา สารเลว ฉันไม่ปล่อยพวกแกไว้แน่
ไม่รู้ป่านนี้อาโชคกับอาหมิงจะเป็นอย่างไรบ้าง
เราต้องวางแผนให้ดี ก่อนที่จะเข้าไปที่โรงทอ เพราะอาวุธที่เรามียังสู้เว่ยต้ากูของสบายยังไม่ได้
ต่อหยกเทวะมีจำนวนมาก และเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว หากอีฉันใช้ต่อหยกเทวะเป็นตัวล่อเว่ยต้ากู่แล้วให้ในแม่เสียกับป้าอาสาใช้จิ้นฉานจัดการกับคนที่ควบคุมเว่ยต้ากู่ เราก็อาจจะมีทางชนะได้
แต่ถ้าเว่ยต้ากู่ขาดคนควบคุม มันอาจจะทำให้ยิ่งคลุ้มคลั่งดุร้าย ถึงเวลานั้น อัวก็ไม่แน่ใจว่าจิ้นฉานกับต่อหยกเทวะจะกำราบมันลงได้ไหม
นี่เพียงแค่รังผึ้งที่ใช้แทนเว่ยต้ากู่ แต่ก็ยังไม่สามารถจัดการพวกมันได้หมดทุกตัว
ต่อหยกเทวะยังทำงานอย่างเชื่องช้า หากเราจะใช้จิ้นฉานเพื่อบุกต่อสู้กับเว่ยต้ากู่และให้ต่อหยกเข้ามาช่วย เราต้องบังคับให้ต่อหยกทำงานให้รวดเร็วกว่านี้ เพราะว่าเว่ยต้ากู่พลิกแพลงต่อสู้ได้อย่างรวดเร็ว
เราต้องฝึกอีก เพื่อความคล่องแคล่วว่องไว อย่างน้อยก็ต้องทำให้ได้รวดเร็วที่สุด เท่าที่ลูกจะทำได้
ในแม่สบาย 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 อยู่หรือไม่ครับ
มาทำไมกันตั้งเยอะแยะ
ในแม่สบาย ตอนนี้โรงทอหยุดชะงักมานานแล้ว เพราะมัวแต่เกิดเรื่องของการแย่งชิงตำแหน่งผู้นำโรงทอ ในแม่สบายจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อให้โรงทอนี้เดินต่อ ไม่เช่นนั้นแย่แน่
แล้วเมื่อก่อน เสียเคยทำไว้อย่างไร ทำไมไม่ทำตามนั้นเล่า
ในแม่เสีย ลงไปทำงาน และคุมงานด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงหนอนไหม ดูแลเส้นไหมทอผ้า หรือแม้กระทั่งเจรจากับร้านค้าที่สั่งผ้า ทุกอย่าง ในแม่เสียเป็นคนลงมือลงแรงเองทั้งหมด ไม่ใช่แค่สั่ง
ไอ้อินแปง นี่เองหาว่าพวกข้าจะทำโรงทอเจ๊งนั่นเหรอ
บ่าวไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น และอีกเรื่องหนึ่งที่บ่าวอยากจะถามก็คือ ในแม่เหมยซือและอาท้อหายไปไหนขอรับ
ถามทำไม
ในแม่สบายกับคุณทศ อาจจะขึ้นมารับตำแหน่งผู้นำโรงทอเร็วเกินไป หากได้ในแม่เหมยซือมาเป็นที่ปรึกษา ก็อาจจะช่วยได้ หรือมันก็แค่เด็กที่เก็บมาเลี้ยง
ทำเป็นแค่ผ่าฟืน แย่งตำแหน่งเขามา บรรพบุรุษของตระกูลหยงจะต้องลงโทษหรือไอ้ลูกกำพร้า
หุบปากไอ้ท้อ
ขอโทษ ขอโทษ ตั้งสติก่อนขอโทษ
ไอ้ท้อ ไอ้ท้อ
ขอโทษ ขอโทษขอโทษลูก
คุณทศ
ขอโทษ ขอโทษลูก ขอโทษ
อีแก่ท้อ กูฆ่ามึงไปแล้วรอบหนึ่ง ทำไมกูจะฆ่ามึงอีกไม่ได้
คุณทศฆ่าท้อ
มึงตาย
ตั้งสติหน่อยลูก
ในแม่สบาย นี่มันอะไรกันทำไมต้องฆ่าพี่อินแปงด้วย
หุบปาก ข้าไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรทั้งนั้น ถ้าพวกเอง ไม่อยากตายเหมือนไอ้อินแปง ก็เอาหูไปนาเอาตาไปไร่ซะ จะได้ปลอดภัย
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยค่อยๆเล่า ใจเย็นๆใจเย็นๆค่อยๆเล่า
คุณทศฆ่าพี่อินแปง พี่อินแปงตายแล้ว
ไอตัวประหลาดที่เราเห็นกันเมื่อกี้นี่มันตัวอะไรกันวะ มันน่ากลัวเหลือเกินอ่ะ เขาว่านะบางทีอ่ะ การที่คนงานตายที่ลงทอที่ประหลาดนั่นอ่ะอาจจะเป็นฝีมือของแม่สบายก็ได้ และไหนยังจะยายท้ออีกคุณทศบอกว่าคุณทศฆ่ายายท้อตายแล้วอ่ะ ไอ้ไฝ เอ็งจะไปไหน
กูจะหนีเอามาจากที่นี่ พวกมึงจะอยู่ร้อยเขาฆ่าหรือ
นี่ มึงคิดว่ามึงจะหนีรอดหรือฮะมาหนีเอาตอนนี้ในแม่สบายได้ตามฆ่าให้ไม่รู้เรื่องนะสิ แล้วเองคิดเหรอว่าเองจะหนีไปพ้นกำแพงโรงทออ่ะ ข้าว่ายังไงก็หนีได้ไม่พ้นปากประตูหรอก
นี่แม่สบายจะมาฆ่ากูทำไม กูแค่จะหนีออกมาเฉยๆ
น้าไฝ ใครเขาจะไปเชื่อน้าไฝว่าจะไม่ไปแจ้งทางการ นี่นายแม่เหมยซือก็หายไปไม่รู้จะเป็นอย่างไร ไหนจะคุณโชคอีก ทุกคน อยู่ดีๆก็หายตัวไปเสียอย่างนั้น
ข้าว่าดีไม่ดีอ่ะอาจจะเป็นเพราะว่าทุกคนรู้ถึงความชั่วช้าของนายแม่สบายอาจจะตายกันหมดแล้วก็ได้อ่ะ
ตายกันหมดแล้วจะทำยังไง
โอ๊ยโถ่เว้ย จะอยู่ก็ตายจะหนีก็ตาย จะทำยังไงดีวะเนี่ย
อยู่ก็ตายหนีก็ตายไป น้อยเอาไง เลยพี่
ฉันไม่อยากตายเข้าใจไหม
คุณหยงหมิง
พี่หยงหมิง พี่หยงหมิง
คุณหยงหมิงอาการแย่ลงทุกทีแล้วคุณโชค
พี่หยงหมิง พี่หยงหมิง
เส้นใยจิ้นฉานของแม่มึง จะทำให้กูเป็นบ้า มึงบอกมาเดี๋ยวนี้ ว่าพวกแม่มึงเนี่ยไปซ่อนที่ไหน บอกมา
ฉันไม่รู้
บอกมา
ถึงจะรู้ ฉันก็ไม่บอก
มึงไม่บอกใช่ไหมได้ มึงไม่บอกใช่ไหม บอกไม่บอก จะบอกไม่บอก คนอย่างมึงเนี่ยมันไร้ค่า ขนาดหนอนสกปรกของแม่มึงเนี่ย ยังมีค่ามากกว่ามึงตอนนี้เลย เพราะมันช่วยรักษาพิษให้กูได้
คุณหยงหมิง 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 คุณนอน มึงขอร้อง บอกวิธีแก้พิษคุณหยงหมิงเถอะนะเจ้าค่ะคุณนอน มึงขอร้อง มึงทำยังไงก็ได้ นะเจ้าค่ะคุณนอน
มึงรักมันมากใช่ไหมเอื้องพึ่ง ได้ กูอยากจะรู้เหมือนกันว่ามึงจะรักมันมากสักแค่ไหน นี่ไง ยาแก้พิษของมึง ไอ้หยงหมิงเนี่ยมันโดนซากกูตะขาบยัดปาก ถ้ามึงอยากจะช่วยมัน มึงต้องเอาซากกูคังคกยัดปากมันเพื่อช่วยถอนพิษ ถ้ามึงกล้าช่วยมันถอนพิษ มันก็รอด แต่มึงก็ตาย ถ้ามึงกล้าเนี่ย ก็เอาเลย
ทำอย่างไรดีเจ้าค่ะคุณโช
พี่หมิง
คุณโยมี
พี่หมิง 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 เลือดออกขนาดนี้ทำยังไงดีพี่หมิง พี่หมิง เรื่องมึงทำอะไร อย่าเรื่องมึงอย่า เรื่องมึงอย่า อย่าเรื่องมึง เรื่องมึง อย่าอย่า อย่า เรื่องมึง อย่า เรื่องมึง อย่า
คุณหมิงไม่เป็นไรแล้ว มันดีใจเหลือเกิน เพิ่ง รัก คุณหมิง
มึง พี่หมิง อึ้งพึ่ง อึ้งพึ่ง ไม่ อึ้งพึ่ง ทำไมเอ็งทำแบบนี้อึ้งพึ่ง เอ็งทำแบบนี้ทำไม ทำไมต้องทำเพื่อพี่ขนาดนี้ ทำไมไม่ปล่อยให้พี่ตายไปเสียดีกว่า ไหนบอกจะไปอยู่เมืองจันทร์กับพี่ไง
โอ้โหเอื้องพึ่ง นี่มึงยอมจับกู่คังคกมารักษาหยงหมิงจริงๆด้วย แต่ถ้าเป็นกูก็คงทำแบบมัน เผื่อเกิดมาชาติหน้าจะได้มีชีวิตดีๆแบบเขาบ้าง คนไร้ค่าอย่างมึง อยู่ไปก็ลกโลก
พี่ทศ ทำไมพี่ถึงได้ใจร้ายใจดำอำมหิตถึงเพียงนี้ สัตว์เดรัจฉานบางตัว มันยังมีค่ามากกว่าพี่
พูดมากนักนะมึง
ทศ พอแล้วไปเอาศพมันมา
จะทำอะไรกันอีก พอได้แล้วแม่สบาย หยุดสักทีเถอะ
แม่สบายจะเอาศพนางเอื้องพึ่งไปทำอะไรอย่างนั้นหรือ
ใช้ศพส่งข่าว
ทางนู้นทางนู้น ทางนู้น
แม่ค้า ที่ชาวบ้านกำลังวิ่งไปดูอะไรกันหรือ
มีศพใครไม่รู้มานอนตายอยู่ ไม่รู้ว่ามาจากไหน สภาพศพมาแปลกประหลาดยิ่งนัก เนื้อตัวมีแต่แผลพุพองเต็มไปหมด
การตายประหลาดงั้นหรือ
ใช่ อยู่ท้ายตลาดนู่นน่ะ
รอยบากที่หน้าแบบนี้ เอื้องพึ่ง
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.